านการณ์เช่นนี้ที่ทางธนาคารออมสินเนี่ยออกมา คัดค้านเนี่ยนะครับผมมาคัดค้านเนี่ย
ครับ
เป็นเพราะว่าที่เขาขอยืมกู้ยืมเงินเนี่ย ทางกระทรวงเนี่ยก็มองว่าความเสี่ยงไม่มีเพราะกระทรวงค้ำประกัน
อืม
นะครับความเสี่ยงด้านความเสี่ยงทางด้านเครดิตไม่มีแต่ที่ธนาคารออมสินเองมองความเสี่ยงในด้านของ
ครับ อืม
สถานการณ์บ้านเมือง
ครับ
ใครการันตีได้ว่า ถ้าเราให้ไปแล้ว เนื่องจากว่าครั้งเดิมเนี่ยนะครับครั้งเดิมเนี่ยเราเคยเคยตกลงกับทางกปปสไว้ นะครับว่าธนาคารออมสินจะไม่ให้โครงการนี้
อืม
นะครับกปปสเคยมาเยี่ยมเยียนเราที่ธนาคารออมสิน
ครับ อืมก็เคยรับปากกับกปสกปปสที่เดินทางไปเยี่ยมครั้งก่อนอ่ะ
เคยรับปากไว้แล้วใช่ทีนี้พอพอพอครั้งเนี้ยถ้าจะกู้ยืมเงินจากธนาคารออมสินอีกทางภาครัฐสามารถที่จะการันตีได้ไหมว่าทางกปปสจะไม่มาปิดธนาคารออมสิน
ครับอืม ครับ อืมจะไม่มาเยี่ยมอีกรอบหนึ่งอืม
ใช่ไม่มาเยี่ยมเยียนอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับทางทางทางพนักงานของธนาคารออมสินก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจะเป็นหนึ่งเดียวจะมีความเป็นเอกภาพพอสมควรได้เห็นได้จากมีการแต่งชุดดงชุดดำใช่ไหมคุณลิขิตในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืมณขณะนี้เราก็ยังยืนยันในแนวทางเดิมใช่ไหมว่าเราจะ เราไม่เห็นด้วยกับการที่ทางธนาคารเนี่ยจะให้กู้กับ ในซีกของรัฐบาลเพื่อนำเงินไปใช้ในโครงการรับจำนำข้าว
ครับผมว่ามันน่าจะมีทางอื่นนะนะทางอื่นถ้าภายใต้วิกฤตในสถานการณ์บ้านเมือง
ครับ
ที่ที่มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยผมว่าเป็นค่าความเสี่ยงทางด้านสถานการณ์
อืม ครับ อืมอืม
และธนาคารออมสินเองเนี่ยเป็นธนาคารที่ต้องต้อง ต้องเป็นวัตถุประสงค์ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ของการออมส่งเสริมการออมนะครับ
ครับอืม
ก็อาจจะการกู้ยืมเงินด้วยด้วยด้วยวัตถุประสงค์เนี่ยคงคงไม่ใช่
ครับ
นั้นผมผมยังมองว่าถ้าภาครัฐเองเนี่ยมองว่าเอาละไม่กระทบนะ
อืม
น่าจะที่จะ ไปนำเงินของทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยเหมาะสมกว่าแต่ถ้าสถานการณ์เนี่ย
อืม ครับ
มีมีมีอยู่แค่ฝ่ายเดียวไม่ได้มีอะไรสองฝ่ายคัดค้านกันหรือขัดขวางกันเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องปกติในการกู้เงินแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะ
ครับ อืม
ไม่ปกติกับสถานการณ์
ครับ
นะครับภาครัฐก็ไม่น่าที่จะมาบีบบังคับ
อืมอืม
จนต้องทำให้ให้พนักงานเนี่ยต้องรวมตัวกันเพื่อปกป้ององค์กร
ครับ ครับคุณคุณลิขิตฮะคือด้านหนึ่งเนี่ยเราก็เข้าใจว่าทางพนักงานทางสหภาพหรือแม้แต่ทาง ซีกของฝ่ายบริหารบางส่วนก็ต้องการที่จะปกป้องนะครับ แล้วก็ลด
ครับ
การเผชิญกับความเสี่ยงเพราะความจริงก็อย่างที่คุณลิขิตว่าคือธนาคารออมสินเนี่ยเป็นธนาคารที่มุ่งเน้นเรื่องการระดมเงินออมแล้วก็มีบรรดาเด็กๆเนี่ยเป็นลูกค้าคนสำคัญด้วย
ครับ
ครับแต่ว่าคราวนี้ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่บางฝ่ายตั้งข้อสังเกตบอกว่าอ้าวก็เรื่องการให้กู้ยืมก็เป็นเรื่องปกติสำหรับ การดำเนินธุรกิจของธนาคารและอีกด้านหนึ่งก็อาจจะบอกว่าแหมชาวนาคนนี้ก็เดือดร้อน
ครับ
ในส่วนของสถาบันการเงินหรือธนาคารก็น่าจะช่วยชาวนาหน่อยนะเพราะว่ายังไงก็เป็นคนไทยด้วยกัน
ครับ
เคยเจอคำถามในลักษณะอย่างนี้บ้างไหมคุณลิขิตฮะ
เจอครับเจอ
ครับอืมอืม
ว่าไม่สงสารพี่น้องชาวนาเหรอ
ครับ
จริงๆจริงๆสงสารอยู่แล้วนะครับสงสารแล้วก็อยากจะดูแลอยากให้พี่น้องชาวนาเข้าใจด้วยว่า
อืม
เอ่อภายใต้วิกฤตแบบนี้ครับถ้าเป็นเรื่องปกติเนี่ยผมว่าไม่มีประเด็นปัญหาอะไรแต่วิกฤตช่วงเวลาเนี้ย
ครับ
นะครับทางภาครัฐเองเนี่ยน่าที่จะหาช่องทางทางอื่น
อืมอืม
นะครับซึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่ยากหรอกครับ
ครับ
กับแบงก์พาณิชย์ทั่วไปกับ
อืม
หลายๆแหล่งเงินทุนนะครับน่าจะมีเยอะ
ครับ อืมคือทางแบงก์พาณิชย์เองเนี่ยก็อยากที่จะระบายเงินซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าเงินฝากเนี่ยก็มีเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็
ใช่ครับสูงด้วย
อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก โดยทั่วไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะต่ำแต่ถ้านำไปปล่อยกู้ปล่อยกู้แล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเนี่ยไม่มากนักหรือว่าก็เรียกอัตราดอกเบี้ยอาจจะสมน้ำสมเนื้อหน่อยก็อาจจะมีธนาคารพาณิชย์หลายแห่งที่สนใจใช่ไหมในมุมของคุณลิขิต
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมครับแล้วแล้วคิดว่าทาง
ก็เพื่อลดลดความขัดแย้งนะฮะลดความขัดแย้งกับช่วงเวลาณณวิกฤตตรงเนี้ย
ครับ อืมณขณะนี้คือมันไม่เหมาะสถานการณ์ณขณะนี้ไม่ไม่เหมาะที่จะมาใช้
วิกฤต ใช่ครับใช่ครับ
เงินของ ธนาคารของรัฐซึ่งทางกปปสก็เดินทางไปเยี่ยมเยือนไปขอความร่วมมือมาก่อนหน้านี้แล้วมันไม่เหมาะสถานการณ์ถ้าเป็นสถานการณ์อื่นเนี่ยช่วงเวลาอื่นไม่มีความขัดแย้งทางการเมืองไม่มีอย่างนี้ก็อาจจะอยู่ในข่ายที่สามารถให้กู้ได้ทำนองอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับภายใต้วิกฤต
อืมอืมอืมครับคราวนี้เนี่ยในในมุมของธนาคารพาณิชย์เอาละในมุมมองของคุณลิขิตในมุมมองของใครต่อใครก็บอกว่ามันก็มีช่องทางอื่นนะธนาคารพาณิชย์เขาก็พร้อมอยู่แล้วแต่ว่าข้อมูลหรือว่าเหตุผลที่ไปสำรวจตรวจสอบจากผู้บริหารของธนาคารพาณิชย์เรื่องหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะพูดตรงกันก็คือว่าเอ๊ะตกลงมันมีความเสี่ยงแค่ไหนอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันก็จะพุ่งมาที่ตรงนี้อีกในมุมของคุณลิขิตคิดว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาจะกล้าในการที่จะ เสนอตัวหรือว่าพร้อมที่จะให้กู้กับ รัฐบาลผ่านทางกระทรวงการคลังไหมคุณลิขิตฮะ
ครับคือคือถ้ามุมมองนั้นกับ
อืม
กับเรื่องภาวะปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีคำตอบที่ไม่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ย
อืม
ภาครัฐทำได้หรือเปล่ากับการกู้เงินครั้งนี้
ครับอันนี้แหละฮะอันนี้คือคือสิ่งที่ธนาคารพาณิชย์หลายต่อหลายแห่งเนี่ยกลัวอยู่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาตีความ ใช่
อืม
ไม่ใช่กฤษฎีกาต้องตีความโดยคณะกฤษฎีกาไม่ใช่เลขากฤษฎีกาท่านเดียว
ครับ อืมอืม
และความชัดเจนแม้กระทั่งปปชเองก็ยัง อยู่ระหว่างการสอบสวนโครงการนี้อยู่
ครับ
ซึ่งมันมันก็ยังไม่โปร่งใสนะ
อืมอืม
นะครับมันก็ยังไม่โปร่งใสนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อกับแบงก์พาณิชย์นะผมอาจจะไม่ได้ก้าวล่วงไปถึงขนาดนั้นว่าเขาจะ ปล่อยได้หรือไม่ได้แต่ในภาวะวิกฤตเนี่ย
ครับ
ถ้าถามส่วนตัวผมนะถามส่วนตัวผมนะครับว่าความเสี่ยงด้านเครดิตเนี่ยผมไม่ค่อยห่วง
อืม ครับ
มีมีกระทรวงค้ำประกันเนี่ยผมไม่ค่อยห่วง
อ่าอ่า
แต่เพียงแต่ว่าผม ผมห่วงในเรื่องความเสี่ยงในด้านสถานการณ์บ้านเมือง ถ้าภาครัฐเนี่ยจะมาเอาเงินที่ธนาคารออมสินเนี่ย
อ๋อ ครับ
ท่านการันตีได้ไหมนะครับว่ากปปสจะไม่มาปิด
อืมอืมอืมครับก็เข้าใจว่าความรู้สึกอย่างนี้เหตุผลนี้ก็คงจะรวมไปถึงธนาคารอื่นๆของรัฐด้วยคุณลิขิตคงจะไม่ใช่เฉพาะออมสินนะผมก็จะว่าธกสก็ดีหรือแม้แต่กรุงไทยเองก็ดีเนี่ยก็หวั่นๆเหมือนกับที่คุณลิขิตว่าเนี่ยมันมีหลักประกันอะไรก็จะไม่มาเยือนอ่าอ่า
แล้วถ้ามาเยี่ยมเยียนครั้งที่สอง ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ครับครับ
ใช่แล้วถ้ามาปิดแล้วเนี่ยจะทำอย่างไร
อืม ครับ
นะครับและธนาคารออมสินทั่วประเทศเนี่ยต้องดูแลเงินฝากของประชาชนเนี่ย
อืม ครับ อืม
จำนวนมาก
ครับ
จะให้ทำอย่างไรการันตีได้ไหม
อืมอืมอืม
นะครับอันนั้นก็เป็นเหตุผลเดียวถ้าถ้าผมเชื่อว่าถ้าภาครัฐการันตีได้ว่ากปปสจะไม่มาเยี่ยมเยียนอีก
ครับ
ไม่มาอะไรผมก็ยังเชื่อว่า
อืม
ความเสี่ยงด้านเครดิตเนี่ย
ครับ
มัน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 มีน้อยอะนะมันมีน้อย
อืมอืมแต่ว่าณขณะนี้คงคงไม่มีใครมาให้หลักประกันหรอกคุณลิขิตเพราะขณะที่เรื่องของ เหตุการณ์โดยทั่วไปเนี่ยตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือแม้แต่ซีกรัฐบาลเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ครับ
ครับครับเอา
ก็ก็ก็ถึงถึงถึงได้เรียนถึงได้เรียนว่าสหภาพเองก็ต้องปกป้ององค์กรไว้ก่อน
ครับ อืมครับครับ
นะครับปกป้ององค์กรไว้ก่อนนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือถ้าเกิด
ครับ
เกิด มีการกู้ยืมเป็นจำนวนมากจริงๆและไม่มีการการันตี
อืม
ว่ากู้ได้ไม่ได้
ครับ
จะมีค่าความเสี่ยงมันน้อยมากอะไรแค่ไหนก็แล้วแต่
อืมอืม
ผมก็เชื่อว่าลูกค้าที่มาฝากเงินธนาคารออมสินเนี่ย ก็ต้องถอนเงินออกจำนวนมาก
ครับอืมความเชื่อมั่นเนี่ยจะหายไปพอสมควรอืมอืม
ความเชื่อมั่นลูกค้าจะไม่มีเลย
ครับครับเอาล่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจนะฮะตอนนี้ทางพนักงานตอนนี้ก็ยังยืนยันจุดยืนเดิมใช่ไหมฮะยังไงยังไงก็ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้
ครับก็ยังหนักแน่นกันอยู่ว่า
ครับ
ว่าทางภาครัฐเองก็ต้องเห็นใจนะครับเห็นใจนะครับว่าทางธนาคารออมสินเองก็หาทางออกไม่ได้
อืมอืม ครับ ครับแต่ก็มั่นใจใช่ไหมว่าทางทางรัฐบาลน่าจะหาเงินมาได้เพื่อที่ช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนของชาวนาซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะคุณลิขิตฮะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ผมผมผมเชื่อว่า ทางภาครัฐเองนะครับคงจะมีช่องทางอื่น
ครับ อืมอืมอืม
ภายใต้วิกฤตแบบนี้ผมว่าน่าจะมีช่องทางอื่นในการดำเนินการมากกว่าที่จะมา มายืนยัน ว่าจะต้องเอาต้องเอาแบบนี้เอาแบบนี้
อืม ครับครับ
แล้วทำแล้วก็ไม่สนใจว่าองค์กรเนี่ยจะเสียหาย
อืมอืม
ย่อยยับยังไง
ครับครับครับเอาละฮะก็ชัดเจนนะครับคุณลิขิตวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณลิขิตครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณประจักษ์ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณลิขิตครับสวัสดีครับคุณลิขิตกลิ่นถนอมนะครับซึ่งก็เป็นประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจของธนาคารออมสินก็ฟังแล้วก็ก็เข้าใจความรู้สึกนะครับของในส่วนของพนักงานเข้าใจในส่วนความรู้สึกของสหภาพแหละเพราะอย่างที่คุณลิขิตบอกถ้าเป็นสถานการณ์อื่นเนี่ยไม่ใช่มีสถานการณ์ทางการเมืองที่แสดงออกณขณะนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าในสถานการณ์อย่างนี้มันไม่เหมาะนะฮะคือคุณลิขิตเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าเรื่องความเสี่ยงในแง่เศรษฐกิจเนี่ยไม่ห่วงหรอกแต่ว่าห่วงเรื่องอะไรห่วงเรื่องความเสี่ยงเดี๋ยวทางกปปสก็จะมาทวงบอกอ้าวครั้งก่อนอุตส่าห์มาขอร้องไว้รอบหนึ่งแล้วไม่ฟังเหรออะไรทำนองเนี้ยที่อีกอย่างหนึ่งที่คุณลิขิตห่วงก็คือว่า
ครับครับขอบคุณครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยความมั่นใจนะครับของทางลูกค้าผู้ฝากเงินของธนาคารออมสินเนี่ยมันก็จะ มีผลตามมาด้วยเดี๋ยวจะมีคนมาถอนเงินถอนเงินออกไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งธนาคารออมสินเนี่ยมันเป็นธนาคารที่เป็นสัญญาณของการออมออมเงินนะครับเป็น saving bank ก็เรียกได้ว่าลูกค้าส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กๆฮะผมก็ยังเคยเป็นลูกค้าของธนาคารออมสินมาตั้งแต่สมัยเด็กนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปรังแกเด็กแล้วก็แล้วกันฮะอ้าวนี่ก็ในมุมของทางสหภาพแรงงานของธนาคารออมสินนะครับเราจะได้เข้าใจเหตุผลฟังจากคุณลิขิตเนี่ยคือทุกคนก็เข้าใจเห็นใจเกษตรกรชาวนานะครับเพราะสี่เดือนเข้าไปแล้วที่หวังว่าจะได้ตังค์นะครับมันไม่ได้สักทีหวังว่าจะได้เงินเที่ยวปีใหม่ก็ไม่ได้นี่ตรุษจีนแล้วหวังว่าจะได้แตะเอียได้อั่งเปามั่งสงสัยจะยัง ต้องลุ้นกันต่อไปนะสงสัยหลังต้องผ่านตรุษจีนไปแน่ๆเลยนะฮะเอาละนี่ก็คือในมุมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ